นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังคุณุตตรังอุปัชฌายังนามาสามิ เมื่อวานเมื่อวานนี้ก็ได้ เล่าถึง ตอนอยู่ที่ วัดปานาโพที่อำเภอพิบูลมังสาหารเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้ว เมื่อต้องการให้ สามเณรน้อยทั้งหลาย ที่ชอบ ทิ้งขยะเปลี่ยนพฤติกรรมก็พยายาม ทำพูดให้เขารู้สึก guilty มีความผิด และไม่ได้ผล ก็เป็นบทเรียน ที่ดี สำหรับอาตมาเพราะว่า ก็ได้ เข้าใจว่า อารมณ์และความรู้สึกบางอย่างที่เรา เราเคยนึกว่าเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ทั้งหลาย ก็ บางทีมันมีเฉพาะ วัฒนธรรมเฉพาะ คนบางบางกลุ่มบางพวกเท่านั้น ตอนที่มา ใหม่ๆนั้นพระฝรั่งแล้วเราจะรู้สึกคับข้องใจ frustrate มากเวลาพยายามอธิบายให้เพื่อนฟังเรื่องความตรงกัน privacy ปรากฏว่าเพื่อนพระไทยด้วยกันไม่มี concept เลยว่า privacy คืออะไร พยายามอธิบายก็งงๆนะ ขนาดพระกรรมฐานด้วยกันนะก็ยังเพราะว่า เพื่อนเพื่อนด้วยกันส่วนมากก็ก็ เติบโตใน ในหมู่บ้าน ในทางอุบลซึ่ง ห้องนอนนี่ก็เป็นห้องนอน คือจะเข้าห้องเฉพาะเวลานอนอย่างเดียว นอกจากนั้นก็อยู่ในระเบียงข้างนอก คือความที่จะมีจะมีเนื้อที่เฉพาะ ที่เป็นของเราที่คนอื่น อยากเข้ามายุ่ง มันก็ไม่มี เพราะไม่เคยมีตั้งแต่เด็กก็ไม่รู้สึกว่าขาดเมื่อไปที่ไหนที่ไม่มี แม้แต่ออกธุดงค์พระ เราก็ เคยคิดว่าไปธุดงค์จะได้ไปคนเดียว จะได้ปลีกตัววิเวกไม่ต้องยุ่งกับใคร แต่ปรากฏว่าเพื่อนส่วนมากจบไปธุดงค์สององค์สามองค์ไม่ค่อยอยากไปองค์เดียว เราจึงได้โอ้ความความรู้สึกว่า ต้องมี ที่ ส่วนตัวที่คนอื่นเขาไม่มีสิทธิ์เข้ามานั้นต้องการ privacy มันเป็นความ รู้สึกว่าความต้องการความคิด ที่ปรุงแต่งขึ้นมาก็ถูกล้อหลอมมาจาก สังคมสิ่งแวดล้อมที่ เราคุ้นเคย เรื่อง ความรู้สึกมีความผิดก็เหมือนกันต้องรู้สึก guilty แต่ก่อนอธิบาย ชาวตะวันตกพยายามอธิบายให้ชาวตะวันออก เข้าใจว่าความรู้สึกอย่างนี้เป็นอย่างไร พูดไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจกัน อาตมาเองก็มีประสบการณ์ ติดตามหลวงพ่อปัญญาหลวงพ่อปัญญานันทะจากวัดชลประทาน ไปอังกฤษปีหนึ่ง ก็มีชาวตะวันตกไปขอทำปัญหาธรรมะ มาบอกว่ามีความรู้สึกมีความผิดอยู่ตลอดเวลา หลวงพ่อปัญญาไม่เข้าใจ เราก็พยายามอธิบายท่านท่านก็งงว่าจะเป็นไปได้อย่างไร แล้ว หลังจากนั้นไม่นานก็ได้อ่าน ที่ ชาวอเมริกันก็เล่า ถึง องค์ดาไลลามะก็เหมือนกัน ชาวตะวันตกไป ไปสนทนาครับองค์ดาไลลามะก็เล่าถึง ความรู้สึกมีความผิดอยู่ตลอดเวลา ท่านก็ไม่เข้าใจท่านก็งงสุดท้ายท่านก็สงสาร รู้สึกน้ำตาท่านจะไหลที่ซ้ำไป เราจึงเข้าใจว่าเอ๊ะอันที่เราเคยคิดว่าเป็นธรรมชาติของมนุษย์ส่วนใหญ่หรือว่าทุกคน ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรม อาตมาเองที่ที่รู้สึกแปลกแยกจาก ในสังคมอังกฤษที่เราเติบโตเพราะว่าไม่ไม่เคยมีความรู้สึก guilty เหมือนคนอื่นเท่าไหร่ รู้สึกว่าเป็นคน แปลก แปลกจากเพื่อน ทีนี้ ความรู้สึกนี้มันเกิดจากอะไรเราก็วิเคราะห์มันเกิดจากศาสนา เกิดจาก ความเชื่อเรื่องบาปเดิม ของมนุษย์ ถือว่ามนุษย์ทุกคน โดยธรรมชาติจิตใจ สมอง เป็นมรดกตกทอดมาจากมนุษย์คนแรก ถ้าเชื่ออย่างนี้ มีผลอย่างไร เพราะนั้นบางที ก็ เป็นอุปสรรค ต่อการชำระจิตใจ เพราะการชำระจิตใจจะมีความหมายในเมื่อสิ่งที่เราจะชำระมีศักยภาพที่จะสะอาดได้ ถ้าธรรมชาติดังเดิมไม่สะอาดเนี่ยมันจะ ชำระเท่าไหร่ <laughs> มันจะไม่สะอาด อันนี้ก็อย่างหนึ่ง แต่ที่เราเห็นใน ในหมู่ชาวตะวันตกทั่วไป ก็จะมีความรู้สึกลึกๆว่าตัวเองไม่ดี นั้นจะมักจะให้น้ำหนัก กับความคิดที่ไม่ดี มากกว่าความคิดที่ดี เช่นธรรมดาของชาวตะวันตก คิดจะทำความดี วางแผนมีมีเจตนาบริสุทธิ์ตลอดคิดดีตลอด และในระหว่างการการทำความดีซึ่งอาจจะใช้เวลาหลายนาทีและหลายชั่วโมงอาจจะมีความคิดไม่ดีพุดขึ้นมา แล้วก็จะยึดมั่นถือมันนั่นแหละเห็นไหม อันนี้คือตัวเราโดยแท้เอเล็กเรื่องความดีต่างๆในความเสียสละอะไรเนี่ยมันเป็นแค่ความใส่แซงไม่ใช่ตัวเราจริงตัวเราจริงนี่ตัวเล็กที่ต้องการให้เขาเคารพต้องการให้เราให้เขารักต้องการอย่างนั้นอย่างนี้ นี่ก็ธรรมดาของ ชาวตะวันตกที่ถือว่าความคิดที่ไม่ดี มีน้ำหนัก เป็นของจริงมากกว่าความคิดที่ดี พระที่ไปเผยแผ่ต่างประเทศ จึงมักจะสังเกตว่าสอนเมตตาภาวนา ตามหลักเดิมก็แผ่เมตตาให้กับตัวเองจนแผ่เมตตาให้กับคนอื่น ชาวตะวันตกจำนวนมากก็บอกว่าทำไม่ได้ แผ่เมตตากับตัวเองไม่ได้ นั่นก็ต้องเปลี่ยนก็ต้องเริ่มแผ่เมตตากับคนอื่นก่อน พอรู้สึกแผ่เมตตากับตัวเองยาก บางบางคนเนี่ยจะแผ่เมตตาให้คนไม่ได้ต้องเริ่มแผ่เมตตาให้ลูกหมาลูกแมวก่อน <laughs> น่าสงสารไหม <laughs> ทีนี้ถ้า ถ้า เดิม คนไทย ไม่ค่อยมีความรู้สึกมีความผิด ถ้าอย่างนั้น ทำ ทำอะไรได้ไหมทำความชั่วทุกอย่างไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอไม่ใช่ มันก็มีฮิริโอตัปปะ ความละอายความเกรงกลัวต่อบาป นั่นมันมีทฤษฎีของนักมนุษยศาสตร์พวก anthropologist บางว่าจะแบ่งวัฒนธรรมในโลกออกเป็นสองประเภท คือวัฒนธรรม guilt กับวัฒนธรรม shame แต่ในเมืองไทยเป็น shame culture ไม่ใช่ guilt culture แต่เนื่องจากว่า คนไทยไปอยู่เมืองนอกคลุกคลีกับฝรั่งมากตอนนี้ guilt culture ก็เข้ามา มีผลมากขึ้นคน หลังๆนี้เมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมาก็ได้ยินจะส่วนมากจะเป็นคนกรุงเทพที่จะบ่นว่ารู้สึกมีความผิดมากซึ่งคำพูดนี้ไม่เคยมีแต่ก่อนนะเป็นคำพูดใหม่ แล้วแต่ก่อนไม่ค่อยจะแพร่หลายมีน้อย แล้วมันมันสำคัญไหมทำไมจึงเล่าถึงเรื่องนี้ อาตมาว่าว่า สำคัญเพราะว่า ความ รู้สึกมีความผิด guilt นั่นก็เป็นนิวรณ์เป็นสิ่งเศร้าหมองอยู่ในใจเป็นอกุศลธรรม ส่วนความละอายความเกรงกลัวต่อบาปเป็นกุศลธรรม เป็นสิ่งดีงาม ประต่างกันมากตรงนี้ระหว่างกุศลกับอกุศล ถ้าเรา เติบโตในวัฒนธรรม เกี่ยว แล้ว คนทำความผิด ผู้ตักเตือนมักจะว่าตัวบุคคลว่าไม่ดี ถ้าทำอย่างนี้มันไม่ดี เราจะ ให้คนทำความผิด เข้าใจว่าตัวเองไม่ดีเพราะทำผิดเพราะคิดผิด เป็นการกระทำผิดการพูดผิดเป็นการยืนยันเป็นการพิสูจน์ว่าคนนั้นไม่ดี ความ ในวัฒนธรรม ฮิริโอตปะหรือ shame culture ของเรานั้น เราก็ มุ่งที่ ตัวการกระทำ ไม่ได้ดูที่ตัวบุคคล เราวิจารณ์ตัวการกระทำเป็นใหญ่ ถือว่า <coughs> การกระทำอย่างนี้ไม่เหมาะสม การกระทำอย่างนี้ มีผลร้าย คิริโอตปะและความละอายต่อบาป ก็คือ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการพิจารณาด้วยปัญญาว่ามีความขัดแย้งระหว่างสิ่งที่เรากำลังจะทำจะพูด กับสิ่งที่เหมาะสมสิ่งที่สมควร อย่างเช่นในฐานะที่เราเป็นมนุษย์คนหนึ่งในฐานะที่เราเป็น ชาวพุทธคนหนึ่ง ในฐานะที่เราเป็น ไม่มีเสียงไหม ได้ยินไหม ได้ยินไหม ในฐานะที่เราเป็นเป็นลูกเป็นหลาน คือ เราพิจารณาว่า เอ่อ เราความประพฤติที่ถูกต้องดีงามเป็นอย่างไร และเมื่อเราได้รับรู้ว่าการกระทำอย่างนี้ที่เรากำลังจะทำหรือที่เราทำไปแล้ว มาขัดแย้ง กับสิ่งนั้นแล้ว ปัญญาเป็นตัวที่บอกว่า ไม่ถูกต้อง ไม่ตรง แต่ความรู้สึกที่เกิดพร้อมกับปัญญาที่เรียกว่าความละอาย แต่ถ้าเราพิจารณาบ่อยๆว่าอะไรควรอะไรไม่ควร ในฐานะต่างๆในเมื่อเรามีหน้าที่ต่างๆแล้ว ความรู้สึกความละอายมันก็จะเกิดขึ้น ง่ายเกิดขึ้นเร็ว ส่วนความเกรงกลัวต่อบาปนั้นเกิดจากการพิจารณาถึงผล ที่จะเกิดขึ้นจากการกระทำ ผลกระทบต่อตัวเองผลกระทบต่อคนรอบข้าง ผลกระทบในระยะสั้นผลกระทบในระยะยาว เราฝึกให้หยุดได้พิจารณาว่าทำอย่างนี้แล้ว คุ้มไหม เราจะได้กำไรอะไรบ้างเราก็จะได้รู้สึกสะใจอาจจะรู้สึกมีความสุขชั่วแวบ แต่ในระยะยาวมันจะมี ผลกระทบอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่คุ้ม เมื่อเรา เห็นเห็นผลของการกระทำชัดเจนแล้ว ว่าจะไม่น่าปรารถนาความเกรงกลัวก็เกิดขึ้น ความละอายและความเกรงกลัวจึงเป็นเครื่องรับประกันศีลธรรม เป็นสิ่งที่เกิดจากปัญญา ไม่ใช่เกิดจากการบังคับจากภายนอก เกิดจากปัญญาพิจารณา ความควรไม่ควร ในชีวิตของเราเกิดจากการพิจารณาผลของการกระทำของเรา ฉะนั้นในการ ตักเตือนว่ากล่าว เราจึงพยายามไม่ ประณามตัวบุคคล เพราะถ้าประณามตัวบุคคลมันก็จะเกิดกิเลสในตัวคนนั้นจะเพิ่มโมหะ ความยึดมั่นถือมั่นในอัตตา ของคนนั้น แต่เมื่อเรา ในฐานะเราเป็นชาวพุทธที่ถือว่าไม่มีอะไรตายตัวอะไรสักอย่าง ชีวิตนี้คือคือกระแส ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เราก็ต้องการจะให้เห็นโทษ ของการกระทำและการพูดบางอย่าง แล้วก็เห็นคุณประโยชน์ของการกระทำและการพูดบางอย่าง ซึ่งไม่ได้ ส่งเสริมความยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตน เรื่องมานะ เรื่องความยึดติดในอัตตาตัวตัวตน ขอสังเกตในกิเลสตัวนี้ก็คือการเปรียบเทียบ ตัวเรากับคนอื่นมันก็ตัวเราเป็นของตายตัวมีตัวเราตัวนี้แหละ แล้วมีเขา คนนั้นคนนี้ ซึ่งจะทำให้สิ่งที่เป็นกระแส กลายเป็นเป็นก้อนเป็นสิ่งที่ คงที่ตายตัว ประทับตราว่าคนนั้น ไม่ดีคนนั้นดีคนนั้นน่ารักคนนี้ไม่น่ารักคนนั้นน่าไว้ใจคนนี้ไม่น่าไว้ใจ พอเราตัดสินคนว่าเขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ นอกจากว่าทำเกิดให้ทำให้เกิดปัญหาในการสื่อสารเกิดปัญหาในความอยู่ร่วมกันแล้ว เป็นเป็นความคิดที่เกิดจากการไม่รู้เท่าทันธรรมชาติเพราะคนเราไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งตลอดไป บางทีในคนเดียวในเหตุการณ์หนึ่งอาจจะ แสดงออกด้วยความเมตตาและอยู่ในอีกเหตุการณ์อีกสถานการณ์หนึ่งอาจจะ แสดงออกด้วยความเห็นแก่ตัวก็ได้สิ่งแวดล้อมอารมณ์ในเวลานั้นเหตุปัจจัยต่างๆเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาพฤติกรรมก็เปลี่ยนแปลงตามเหตุตามปัจจัย ฉะนั้นธรรมะที่เป็น ระดับระดับสูงเช่น ที่เป็นระดับสัจธรรม เช่นว่าชีวิตเรานี้ไม่มีอะไรตายตายตัวไม่มีอะไรแน่นอนสักอย่างมีแต่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานั้น เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาของขันธ์ห้าของกายใจแล้ว เมื่อเรามองในชีวิตประจำวัน เป็นเป็นเรื่องของจริยธรรม จริยธรรมกับสัจธรรม ต้องสอดคล้องกัน นั้นถ้าเรา ถ้าเรา มีข้อตกลงในชุมชน ว่าเราจะไม่เบียดเบียนกัน ถึงจะโกรธจะแค้นอย่างไร อย่างน้อยที่สุดเราก็จะไม่ตีกันจะไม่ ด่ากัน จะไม่เบียดเบียนด้วยกาย ด้วยวาจา เพราะถ้าเบียดเบียนด้วยกายด้วยวาจาจะเป็นการทำบาปกรรมด้วยกายวาจาจึงจะมีผล ผลร้าย ตาม ตามกฎแห่งกรรม นั้นถ้าถ้าข้อตกลงในชุมชน จะเป็นระดับกฎหมายหรือจะเป็น ทนบ ธรรมเนียมประเพณีอะไรต่างๆก็จะเป็นแค่ข้อตกลงกันเป็นกันเอง ถ้าสอดคล้องกับหลักสัจธรรมก็เรียกว่าเป็นจริยธรรมที่ใช้ได้ เพราะถ้า ถ้าเป็นสังคมพุทธ เครื่องชี้วัดง่ายๆก็คือคนส่วนใหญ่ เห็นความเป็นอยู่ในสังคม ดูโครงสร้างสังคมความเป็นอยู่กฎหมายธรรมนบประเพณีต้องรู้สึกโดยทั่วไปแล้ว คนทำดีได้ดี คนทำชั่วได้ชั่ว ถ้าในสังคมคนส่วนใหญ่รู้สึกว่าคนทำดีไม่ค่อยได้ดี แต่คนทำชั่วได้ได้ดีทมไปนี่ก็เรียกว่าเป็นสังคมมิจฉาทิฏฐิไปแล้วจริยธรรม ความเป็นอยู่ ในชีวิตจริงของเราไม่สอดคล้องกับสัจธรรมและความจริงใจตัวของธรรมชาติ ดังนั้นเราต้องพยายามปลูกฝัง หิริโอตตัปปะ ด้วยการ คิดพิจารณาบ่อยๆ เมื่อเรายุ่ง อยู่กับโลกมาก ยุ่งอยู่กับเรื่องไร้สาระ บางทีเราก็ปลอบใจตัวเองว่า มันก็ไม่ใช่ เรื่อง ชั่วร้ายอะไรมันก็ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ซึ่งก็จริงอยู่ แต่ก็ ก็เป็นจริงอยู่ใน ในแง่หนึ่งแต่อีกแง่หนึ่งก็คือ ถ้าจิตใจเรามัวแต่คิดปรุงแต่งหรือเรามัวแต่คุยในเรื่อง ไร้สาระต่างๆเราจะเอาเวลาที่ไหนเราจะเอากำลังที่ไหนเอาปัญญาที่ไหนไปคิด ในสิ่งสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิต เราไม่มีไม่มีเวลา มัวแต่ส่ง เอส เอ็ม เอส มัวแต่ มัวแต่ ทวีต อันนี้อาตมาว่า ในอนาคตนักนักประวัติศาสตร์ก็ต้องประหลาดใจมากเรื่องเรื่องทวีตเรื่องการการที่คนไปเห็นว่า เออกำลัง กำลังคันอยู่ที่แขน ส่งทวีตไปเออเพิ่งเกาที่ที่ที่คันทวีตไป แล้วก็คนจะใช้วิธีใช้ชีวิตอย่างนี้มันส่งเรื่อง ไร้สาระกลับไปกลับมา เราจะหาเวลาไปไปคิดไปทำในสิ่งที่มีประโยชน์ต่อตัวเองและสังคมได้ไง งั้น ทุกวันนี้สิ่งที่ชวน ให้เราหลง ชวนให้เรา เสียเวลา มีมากขึ้นทุกวัน ถ้าเราเอาแต่ว่าอันไหนที่เป็นของใหม่